กำลังจับปลางมปลาคัดเลือกปลาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แผนกงมปลาเฮาขึ้นมาละ
คือบ่ถ่าติดบ่เดียวอยู่ถังพู้น
เอาออกแด่ เอาลง เอาลง
เดี๋ยวมาใส่ถังพี่ฉันก็ได้ แล้วก็จะกระติดปลาตัวนี้ก่อน ตัวกลางนี่
ปลาพอแล้วนี่ ไปย่อมาแด่
ปลาใหญ่เบิดแล้ว พี่เจ้าก็ไปแล้ว
เอาแน่ ให้เขาแน่ มันสิบ่แล้วนี่
มีทางว่างทางนี้เราใส่ลูกเอาน้ำมาใส่จังหวะเราเมื่อ
ทางนั้นเลยจะบ่ว่าง บ่ปลาดุกบ่
ปลาดุก
ปลาดุกก็เต็มอัดอัดอยู่
มีแต่แก่นปลาดุกทางพู้นหมดนะ ถังบ่มีใส่ปลาบาดนี้
โอ้ย ก็ว่ามันสิบ่ได้
อ๋อ โทษ โทษ
ถังก็บ่เทือนเลยแหละ ยังถังเดียว
ยังงมบ่ทันได้หมดนะฮะ ยังปาไว้อยู่ในสาอยู่ ปล่อยน้ำลงซะ ไว้ดูดอีกรอบสอง
ว่าจะบอกกันนะมากับบักอันนี้หัวละ เอาถ้วยนะมากูนะมากูจะตัก แบะยังไงนะมานี่กูว่า
มา ตัวนี้กำลังคัดเลือกปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ของก่อยเอามือให้กินดีก็ยังตายอันอย่าง
โย่ ก็ว่าอยู่ในกลางโลก ย่านแต่บ่เห็นปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ ตามแขนนี่ก็ตายดึงดึง
ทั้งถ่ายทั้งจับแย่งผู้ขาก็ได้ เอ้า
ปลากระเบียที่ตั้งทางบ้านห้า ไปเอานะมารถอวยมา เออ ใส่น้ำ เอาอวยรถมาใส่ก่อน เอารถใส่น้ำลูก เอาไม้เก็บผัดเนี่ยบาดนี้
ไม้ก็พัด
ไม้ก็พัด แต่ว่าภูมิไม้บ่ได้อึด
เดี๋ยวรวมกันได้ซื้อเนี่ยว่าอย่างนี้เราบ่ต้องไปนะ เก็บออกตัวนี้ เก็บตัวนี้ออกรถ
มาเบิ่งไหม
จดเอานี่แม่
เอาปากกาเขียนไว้แล้วว่าติดแล้วก็ได้
จดเราลงมาเลย
ตัวนี้กำลัง ปลากำลังคัดเลือกขึ้นซิง เอ้า แห้งคัก
งามก็ใส่กับน้อยนี่เดี๋ยวนี้เขาลอกไปเลยสักคนนี่ดาวเบิดนี่ นี่ก็เขาประกอบเขาซื้อ
โดดความหัว โดดไปละความหัวละปลาตัวน่ะ
ซื้อกับเขามันก็ซื้ออันนี้นะ
เฮ้ย สอนชื่อ
เอาลงแม่นั่นน่ะ
เบิ่งแม่
เอาลงเลย ปลาโตเบิ่งก็เบิ่งดูแล้ว เอาไปใส่อีกแม่ มันได้สักสองอันทั้งถังหั่น อุ้ยเสีย
เสียดายเนาะผู้ตายหลายเติบ
ถ่ายว่าหน้านี่ ไปล้างแล้วนี่
นะ ให้ถ่ายว่า แผนกงมปลานี่ไง โอ้
หาก็ขึ้น หาก็ขึ้นเมื่อกี้นี่
เอานี่
เพิ่นว่ายกโป้แจ๋วเพิ่นว่า มื้อแลงก้อยปลาคอใหญ่ มื้อแลง
มื้อแลงปลาคอใหญ่พี่
ปลาคอใหญ่เลยว่ะ
มีบ่ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่บ่แหละ
อยู่นี่อยู่ เอาตัวรุ่นได้
ตัวใด ตัวใด
มันคัดเลือกปลาดุก
22 น่ะ
<laughs>
นี่เด้ ยังสิฮอดนี่
โอ้ย โตมันใหญ่มันงามก็เลือกไว้กินแน่ คันว่าอยากเก็บไว้กินได้มื้อ
เออ เจ้านั่นให้พินแล้วสินั่นให้
มันโตน้อยหรือโตใหญ่อันนี้นะ นี่ นี่
นี่ อันนี้นะเอาออกซื้อ 50,000 นี่
เขาคือบ่ปนกันซั่น
เจ็บ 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 เจ็บ
เจ็บเสร็จแล้วแม่ค้าก็ได้ เอ้า แม่ค้าซื้อปลาเด้อเด้อ
มา มา มา
หลายโพด หรือสับสนนะครับ
มาถอกมาเลือกใหม่ มันสิใหญ่ส่ำใด
เด้ โล 50 ถือว่าใหญ่ๆ อยู่
เออ ใหญ่ซื้อ 50
ซื้อ 50 เจ้าก็สิให้ป้าเจ้า เจ้าก็จับออก ให้ลาวไปขายกะ เจ้าสิให้เขาจักโล ป้าเจ้านะเขาสั่งจักโลซั่น
จับเนี่ย
ก็บอกเขาโล 50
จับแย่งๆ ไปแล้วฮะ จับแย่งขึ้นแน่ ไปแล้ว
เอามา สองตัว
คัดเลือกออกแล้วก็เอาขึ้นตาซิงเป็นรุ่นเป็นรุ่นเนี่ย นี่อยู่สามรุ่น รุ่นใหญ่โล 50,000
50 นำกันแล้วนะ
รุ่นกลางหั่นโล 40,000 รุ่นที่สามหั่นโล 30
ให้ป้าแล้วนั่น รุ่นเดียวกัน เอาให้เขา 50 แล้วมันก็ใหญ่
คัดเลือก คัดเลือกเลยแม่ค้าคนนั้นคัดเลือกปลาขึ้นซิงเด้อพี่น้องป้องปายเฮาสุผู้สุคน FC เนาะ ตรงนี้จะปลาหลายปีนี่ มีแต่ญาติพี่น้องป้องปายได้มางมปลาซอย กินย่างปลานำกันเด้อพี่น้องมื้อแลงเด้อ ก้อยปลาค่อใหญ่ ก้อยสด แล้วก็ก้อยผงพร้อมมื้อแลง แล้วแต่ข้าพเจ้าเองก็สิถ่ายทำมันลงให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ นี่แหละวิถีของชีวิตบ้านนาพี่น้องเอ้ย ปลาบ่ยินดีด้วย ชลธีเขินขาดคือเพิ่นเว้าแล้วเนาะ ยามมื้อชลธีน้ำไหลลงมา ไหลนองมาท่วมทุ่ง มดแดงไฟบ่มีบ่อนส้น ปลากั้งเพิ่นเอ่ยหัวพี่น้องเอ้ย ซาดสีสะดุ้งคาน้ำ สมุทรหลวงบ่ขาดสะเพาบุญแม่น้ำยังเปล่งกว้าง ไหลห้วยหอมโฮม ไหลลงโฮมวังเดียวไปสู่คุ้งคาเสี่ยง คันกระบวยบ่มีด่าง เฮาสิเอาหยังมาค้างแอ่ง ไผก็เอิ้นกระโปงมะพร้าว บ่มีเอิ้นว่ากระบวยพี่น้องเนาะ เนาะ วิถีชีวิตของเฮานี่ นี่ล่ะเพิ่นว่าทุกข์นำปากยากนำท้อง กินอีแล้วพัดมาหนักอยู่ก้น พาไปขี้เป็นแม่นขาพี่น้องเฮาเนาะ ชีวิตของชาวนาเฮา ตอนนี้กำลังคัดเลือกปลาพี่น้องเด้อ เบิ่งนำกันเด้อ พี่น้องอยู่ทางเมืองนอกเมืองนาเนาะ ที่ได้คอมเมนต์เข้ามาทางพี่น้องทางกัมพูชาเนาะ ได้คอมเมนต์มาหาข้าพเจ้าเองก็บ่ได้ตอบเนาะ ก็จะได้ตอบตอนนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่ได้ติดตามทางยูทูบทางข้าพเจ้าเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ให้มีอายุหมั้นขวัญยืนนะ เบิ่งเอาวิถีชีวิตของชาวนา นะ ขอโจะไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิได้คัดเลือกปลาซอยนะ ขึ้นซิงแล้ว
เด้ โตนี้เด้แม่
โอ้ โตนั้นก็เป็นโตดอก
เอฟซีบางคนอันนั่นมาหาข้าพเจ้าว่าให้ถ่ายคลิปยาวๆแน่ อยากเบิ่งอยากชมแบบยาวๆ เพิ่นว่า
อันนี้ไปตักน้ำเขาบ่นี่
เอาน้ำสองมาให้กินแน่
น้ำไม่นอง มาตักนองก็ได้นะ
มาตักไหม เอาไปตัก
กระซ้ำ กระซ้ำ
ทองออกซะ ปลากระซ้ำใหญ่นะคะ สองคนมาตักนะ
เดี๋ยวจะเรื่องแล้วเลยนี่ เอากระถุงน้ำมันนะ